สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hope ที วี Southeast Asia Season สาม ข้อคิดสำหรับเยาวชน หนูนางสาวธนิชาวัฒนสุธรค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันหัวข้อที่มีชื่อเรื่องว่า วีรบุรุษหมอทหารค่ะ เป็นเรื่องราวของนายทหารอเมริกันยศสิบโทแห่งกองทัพสหรัฐ ชีวประวัติของเขาน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สอง แน่นอนว่าทุกคนคงจะรู้บ้างอยู่แล้วว่าสงครามโลกจะต้องมีการวางแผนการรบ จะต้องเกิดการนองเลือด อาวุธต่างๆที่ควรจะมีก็ยกตัวอย่างเช่น มีดนะคะ ปืนใหญ่ ปืนขนาดเล็ก ปืนพกพา หรือไม่จะต้องระเบิดค่ะ รถถังเนี่ยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนานาที่ใช้ในการสู้รบนะคะ แต่ว่าเดสมอนด์เขาเป็นทหารคนเดียวที่จะไม่ขอจับอาวุธเหล่านี้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้มาเพื่อฆ่าคนเขาเชื่อในพระเจ้า และเขาจะไม่ทำผิดโดยการฆ่าคนนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าความคิดของเขาทำให้หลายๆคนไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าการเข้าไปในสนามรบนะ ถ้าเราไม่มีอาวุธอะก็มีแต่ตายสถานเดียวนะคะ อย่างไรก็ตามเดสมอนด์เขาก็มีความคิดว่าเขาอยากจะเข้าไปในสนามรบในหน่วยแพทย์ค่ะ เพื่อไปช่วยเหลือไม่ใช่ไปทำลายนะคะแน่นอนว่าหากศัตรูเกิดอันตรายหรือบาดเจ็บเขาไม่ได้สนด้วยซ้ำค่ะว่าเป็นศัตรูหรือมิตร เขาก็จะช่วยเหลือนั่นเองค่ะ เพราะเขาทำตามในพระบัญญัติของพระเจ้าที่มีเขียนไว้ในข้อที่หก อย่าฆ่าคนนั่นเองนะคะ ด้วยเหตุนี้เดสมอนด์จึงโดนข้อหาทางกฎหมายของทหารค่ะ จับเข้าไปพิพากษาเดสมอนด์เขาเชื่อในพระเจ้า เขาอธิษฐานอย่างหนักค่ะ และแล้วเขาก็สามารถเอาชนะชั้นศาลและเข้าร่วมในสนามรบได้ในที่สุดค่ะในช่วงเวลาก่อนที่เขาจะเข้าสนามรบจริงนะคะ เขาต้องเข้าไปฝึกก่อนค่ะ และขณะที่เขากำลังฝึกการทหารหรือว่าฝึกการรบอยู่นะคะ เพื่อนทหารฝึกหัดรุ่นเดียวกันค่ะ เขาก็รุมเข้าทำร้ายเดสมอนด์ค่ะ เพราะว่าหมั่นไส้ อย่างไรก็ตามเดสมอนด์ไม่ได้ยอมแพ้หรือว่าหมดเจตจำนงที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นไม่ค่ะ เขายังคงเชื่อมั่นและยังอยากที่จะเป็นทหารเข้าไปช่วยเหลือผู้คนในสนามรบค่ะในที่สุดเวลานั้นก็ได้มาถึงนะคะ เดสมอนด์เข้าไปในสนามรบค่ะ เขาได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีเยี่ยมค่ะ เขาเข้าไปช่วยเหลือผู้คน และแน่นอนเพื่อนของเขาหลายคนที่เคยทำร้ายเดสมอนด์นะคะ เมื่อเขาบาดเจ็บเดสมอนด์ไม่ได้นึกถึงในอดีตที่เพื่อนๆทำร้ายค่ะ เขาเข้าไปช่วยเพื่อนโดยไม่ต้องขอให้เพื่อนร้องขอความช่วยเหลือเลย เมื่อเขาเห็นคนบาดเจ็บเขาเข้าไปช่วยค่ะ ทุกคนที่เคยรุมทำร้ายเดสมอนด์นะคะ เขารู้สึก ผิดมากเลยแต่รู้สึกดีใจในเวลาเดียวกันที่เดสมอนด์ไม่ทิ้งเขาไว้ในสนามรบนะคะ เดสมอนด์เขาสามารถช่วยเหลือเพื่อนทหารของเขาด้วยตัวของเขาเพียงแค่คนเดียวได้มากถึง เจ็ดสิบห้า นาย เจ็ดสิบห้า ชีวิตรอดจากสงครามและมีโอกาสได้ใช้ชีวิตต่อ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังช่วยเหลือศัตรูที่บาดเจ็บหนักอีก สุดท้ายแล้วสงครามโลกในครั้งนี้ ฝ่ายพันธมิตรก็ชนะนั่นก็คือฝ่ายของเดสมอนด์นั่นเอง เดสมอนด์สามารถมีชีวิตรอดจากสงครามในครั้งนี้ และวีรกรรมความกล้าหาญของเขา ก็ทำให้เขาได้รับเหรียญกล้าหาญสูงสุดของอเมริกา มอบโดยประธานาธิบดีแฮร์รี่เอส ทรูแมนค่ะ วันนี้เตยก็มีข้อพระคัมภีร์ดีๆจะมาฝากทุกคนนะคะ อยู่ในโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิด ระวังที่จะกระทำตามพระบัญญัติทั้งหมด ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้นั้น อย่าหลีกเลี่ยงจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวามือหรือทางซ้าย เพื่อว่าเจ้าจะไปในถิ่นฐานใด เจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดี นี่คือพลังแห่งการอธิษฐาน พลังแห่งความเชื่อ เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเจ้า พระองค์จะไม่ทอดทิ้งคนของพระองค์อย่างแน่นอน เรื่องราวสุดอัศจรรย์ใจของนายทหารที่เข้ารบอยู่ในสนามรบ โดยไม่ถืออาวุธใดๆ เขาได้แสดงให้เราได้เห็นแล้ว อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยอดนักสืบคุณหมอผ่าตัดหัวใจ ก็มารอรับชมกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหน วันนี้ Hope ที วี Southeast Asia ขอขอบคุณค่ะ